กินไข่น่ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอันสิตำบ่เผ็ดให้ลาว ลาวบ่เอา ตำซั่วจ้ะพี่น้อง สิตำบ่เผ็ดให้ลาว ลาวบ่เอา บ่ กูสิกินนำสูพะนะ สิตำให้บ่เอา มีต้มจืดฟัก อันนี้ต้มไข่มาให้ มื้อนี้บ่ทันได้กินไข่กินเด้อ
กินแล้วเนี่ย กินอยู่เนี่ย
จะเว้าหลายมึงไม่ว่า ข้อยก็เว้าดูดูทั้งกินทั้งเว้า ทั้งกินทั้งเว้าเป็นนิสัยเนาะจ้ะเนาะ
ขนมเส้นดูดน้ำมันเรียกว่าแซ่บบ่ได้บ่แม่
แซ่บนัว
ใส่หลายอย่างหลายแนวโพด
นี่แม่ลาวสิบ่ทันหิวปานใด เพราะว่าลาวกินข้าวต้มอันนั้นไปบางหัน ข้าวต้มหัวหงอก ยายพรก็ยังบ่ทันหิว ยายพรบ่กิน มันมีบักฟักเนาะ มันตะไคร้
อยู่ในหม้อหลายโพด ตักมาอยู่
ให้กิน ต้องเข้าไปเอา แม่จะมากินนำกันตำซั่ว กระถินละสะออน
ใช่
หลังบ้านเฮาเด้
โอ้ อันต้นมัน
แม่มันคือใส่ใส่กันยาวแม่
บ่ผิว
ฮ้อนไปแล้วก็มางูใส่กันยาว
โอ้ กะโอ้ผิวจังอีกแล้วตีว่า
คันนุ่งคือลาวบ่ฮ้อนได้ล่ะ คันนุ่งแบบนี้ซะเลยบ่ฮ้อนเลยเนาะแม่ มันบ่แสบ แม่น หนังแสบ
แสบหนังเด้ คันเฮาบ่นุ่ง
อากาศมันฮ้อนจัด
ผู้เคย ผู้บ่เคย
ผู้บ่เคยก็ฮ้อน ออกแดดมาแก่ปั๊บปะ
เออ
กูนี่ละ
ก็เผ็ด ไว้ตำกินแซ่บๆก็ได้
ผักอดใจมากิน
มนต์พระอะไร ยายยังบ่กินน้ำมันเลยหรอก
แม่น
กุ้งไปกินได้พร้อม กุ้งเด้ง ไปสิใจดิบ ย่ามไม่หมูกิน
ใช่โลด
ไข่ต้มไปแม่มันแซ่บบัด
กินไปกินมาเลยได้ลิ้นเลยบ่
เอา
อันนั้นเด้อ
อ่ะ กิน กิน
นับไป
ไปเอาฟักอีกแม่ ในหม้อไป ซดเล่น น้องผู้หุ่นจะได้ซด
ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง มาแซ่บนำกันจ้ะ
ผู้หุ่นจะได้ซดได้